อ่ะ เอาไงต่อดีล่ะ
ฉันต้องเอาฮาร์ดดิสก์นี่ไปให้สวเชิงชน
เราคิดว่าจะปลอดภัยเหรอ
ก็ลุงวัดบอกว่า เป็นคนที่น่าไว้ใจมากที่สุด ไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้สึกว่ายังไงก็ไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันยังเปิดไม่ได้
แล้วถ้าคุณลุงอาลีใช้เงินหรืออิทธิพลบังคับสวเชิงชนให้แปรพักล่ะ ยังไงก็ไว้ใจไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเราต้องพิสูจน์ ว่าสวเชิงชน เป็นพวกเราหรือเปล่า
จะพิสูจน์ยังไง
พี่วัด ใครเป็นคนยิงพี่
ถ้าให้ฉันเดานะ น่าจะเป็นคนของท่านอาลี
แล้วทำไมคนของท่านอารีต้องไล่ล่าพี่ด้วย
ฉันเอาของสำคัญของพวกมันมาไง
พี่วัด พี่จะไปไหนเนี่ย
ฉันจะรีบไปหาเด็กๆตอนนี้พวกนั้นไม่ปลอดภัย
แสดงว่าเรื่องปล้นบริษัทยูนิเวิร์สก็เป็นเรื่องจริง
ฉันไม่มีเวลาอธิบาย แกรู้แค่นี้ก่อน แต่ถ้าแกอยากจะช่วยชาติ เดี๋ยวเรื่องของฉันไปบอกกับใคร แล้วคอยส่งข่าวของตำรวจแล้วคนที่เกี่ยวข้องมาเป็นระยะระยะ ทำได้ไหม
ทำไมจะไม่ได้ล่ะพี่ แต่ก่อนพี่วัดยังเคยช่วยชีวิตฉันไว้เลย
BUGABOOINTER